สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่อาเช่นเคยนะครับ จากศูนย์ภาษาลีดวันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากน้องๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะเอาคลิปของคุณสจวตนะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งที่พูดภาษาไทยคล่องมากนะครับ เขาไม่ได้พูดภาษาไทยคล่องอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถพูดได้ถึง 30 ภาษานะครับ คนอะไรพูดได้ถึง 30 ภาษาเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะครับ แล้วก็เขาจะมีเคล็ดลับในการ เรียนนะฮะให้เราบอกว่ารู้ว่าทำยังไงถึงจะสามารถเรียนภาษาที่ 2 ที่ 3 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยนะฮะ
ผมเนี่ยเจอคนที่มหัศจรรย์เนี่ยมาเยอะในชีวิตผมนะ จริงๆ ผมรู้จักตั้งแต่ระดับโทนี่ ฟ r นแนนเดสเป็นคนพันล้าน ผมเคยทำงานให้โดนัลด์ทรัมป์นะในรัฐบาลผมรู้จักคนเยอะแต่ผมไม่เคยเจอใครที่มีเขาเรียกพรสวรรค์ใช่ไหม พรสวรรค์เรื่องภาษาเนี่ยเท่ากับคนนี้นะครับ
บางคนก็เรียกว่าเป็นโรคจิต
เออมาพรสวรรค์จริงๆ นี่คือคุณสจวตนะครับสจวตนี่จริงๆเราไม่ใช่คนไทยนะ What are you?
ก็เป็นลูกครึ่งแขกออสเตรเลียแต่โตเป็นจีน
เออ แต่ดูสิ พูดไทยชัดกับผมอีกอะ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่มหัศจรรย์เกี่ยวกับเขานะสจวตพูดได้ 30 ภาษา 16 ภาษาที่ชัดเลย คิด You say hello, just say hello, just say hello in as many languages as you can.
But in as many languages I can.
Yeah, go ahead.
มันก็แล้วแต่ แต่
Speed round, speed round, speed round.
如果我是讲中文，就中文就是这样讲，因为如果 hello 的话，那你好，每个人都会说你好。Tapi ya kalau gitu bisa pakai bahasa Indonesia, bahasa Indonesia yang begini, mereka ngomong gitu. Kalau halo itu apa kabar? Jadi bisa ngomong apa kabar. Tapi sebenarnya kalau di Jakarta mereka lagi ngapain loh? So I was just saying, if Malaysian and Indonesian is different, anyone can say hello. แล้วรู้ไหม ทักษะอันดับหนึ่งในการเรียนภาษาก็คือเราต้องฝึกหู
อืม
ถ้าเราฟังเสียงใดก็เอาอย่างนี้ลองพูด
แปลว่าอะไรแปลว่า
บอใบไม้
บอใบไม้
คอของพี่ทอมเวลาพูดบอทำอะไรอยู่ตอนแรกก่อนที่จะออกบอ
บอ
ลองหยุดก่อนบอคอทำอะไร พอริมฝีปากก็ปิดปุ๊บ
บอ
มันดับใช่ไหมแต่ถ้า
อ่า
B ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ B B คอมันเปิดอ้าอยู่แต่ถ้าเป็นบอใบไม้นี่คอมันอย่างนี้ก่อน ถ้าเราเริ่มสังเกตอะไรเล็กน้อยแบบนี้พอจริงๆทำไมถึงมีอักษรสูงกลางต่ำเพราะว่าอักษรกลางก็คือคอก็ดับอยู่ดี ไม่มีใครสอนเจ้าของภาษา แต่ถ้าไม่รู้คนที่กำลังเรียนภาษาจะไม่มีทางรู้ ฉะนั้นทักษะอันดับหนึ่งก็คือเราต้องเป็น good observer สังเกตทุกอย่างแล้วก็เรียนแบบเป็น
คราวนี้กับถ้าคนอยากเรียนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหม
อือฮึ
อย่างกับเปิดทีวี CNN ดูทั้งวันเนี่ย โอเคไหมอย่างน้อยได้เรียนรู้อะ
เปิดดูทั้งวันอ่ะเอาอย่างนี้เปิดดูทั้งวัน But if I'm going speaking like this and they're listening to what I'm saying, What did you do last night? What did you do last night? Last night เพราะว่าครูอาจจะเคยสอนแบบนี้เขาพยายามจับเสียงนี้ พอเจ้าของภาษาไม่ได้พูดอย่างนี้ มันก็เบลอไปหมด ฉะนั้นเปิดฟังทั้งวันก็ได้มันไม่มีประโยชน์ถ้าไม่เข้าใจเสียงแล้วก็การออกเสียงตามที่เราฟัง
เป็นไงบ้างครับ คลิปที่ได้ดูไปนะฮะหวังว่าน้องๆเนี่ยก็คงได้รับประโยชน์จากคลิปตรงนี้นะครับ ก็เอาไปฝึกใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะทักษะการฟังของเรานะครับทำไมเราถึงฟังไม่ค่อยออกเนี่ยแหละฮะคำตอบของเรานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้อ 5 กันนะครับ dot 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 initial recognition นะครับ เราสังเกตเนาะตรงนี้เป็นชุดของคำนามนะครับ ตามด้วยตัวเชื่อมนะครับ while นะฮะแล้วก็ still quite young นะครับ มันเป็นส่วนขยายไหมนะครับ เพราะว่าคำว่า young ก็เป็น adjective นะฮะ adverb แสดงว่ามันควรจะมีประธานกับกริยาอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบาย แต่ว่าส่วนแรกของมันนะฮะ มันควรจะเป็นอะไรนะครับ initial recognition เป็นคำนามนะครับ ประโยคปกติมันจะต้องมีประธานกริยา แล้วก็อาจจะเป็นกรรมหรือว่าส่วนขยายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดูจากประโยคที่เขาให้มา A B C D ตรงนี้นะฮะส่วนแรกนะครับจะมีประธานอยู่ด้วยนะครับ scientist แล้วก็คำว่า achieve ซึ่งเป็น verb นะฮะเป็น subject กับเป็น verb อยู่ อันนี้เป็นส่วนที่ขยาย subject เนาะนะฮะก็เลยทำให้ข้อแรกเนี่ยมีความเป็นไปได้ในการที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบเลยเป็นข้อ A เลยนะฮะส่วนทำไมตามหลัง while มันถึงไม่มีประธานกริยา เพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็น reduced clause นะครับ เป็นการลดรูป จริงๆแล้วเนี่ยตามหลัง while เนี่ยมันจะต้องตามด้วย pronoun นะครับ ก็คือ they นะครับ when they โอเค มาดูข้อที่ 7 กันนะครับ ขีดเส้นใต้นะฮะ The Canadian composer Barbara Pentland wrote four symphonies นะฮะ สังเกตนะครับว่ามันจะมีคำว่า the นะครับ ซึ่งแน่นอนตามด้วยคำนามก็คือ Canadian composer แล้วก็ตามด้วยชื่อของเขา Barbara Pentland นะครับ ตามด้วย verb ตรงนี้นะ เอ๊ะเราจะเอาตัวไหนไปใส่ได้บ้างนะครับ choice ที่เขาให้มาก็คือข้อ A นะครับ an artist who นะครับ an artist เป็นประธานแท้ๆของประโยค แสดงว่าประโยคถ้าเอาตัวข้อ A ไปใส่เนี่ยนะครับไอตัวคำว่า Canadian composer ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนขยายทันทีนะครับ แต่มันเอาไปใส่ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นประโยคเดียว ประโยคเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาประโยคที่มันเป็นมีคำว่า who หรือว่าเป็นส่วนขยายตรงนี้ไปใส่แทนได้นะครับ ส่วนข้อ B นะครับ เป็นประโยคคำถามหรือเปล่า is a prolific artist นะครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้ข้อ B ได้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันไม่มีเครื่องหมายคอมมาใช่ไหม มันไม่ใช่ประโยคคำถามแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ มาดูข้อ 7 กันนะครับ ขีดเส้นใต้นะครับ The Canadian composer Barbara Pentland wrote four symphonies นะฮะ เรามาดูตัวแรกเลยนะครับ The Canadian composer นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น noun ใช่ไหม แล้วก็ Barbara Pentland ก็เป็น noun นะครับ แล้วตามด้วยคำกริยานะครับ ถ้าเราตัวแรกไปใส่นะครับ ก็จะเป็นประธานนะครับ เป็นคำนาม an artist แล้วก็ who เอ๊ะ who เนี่ยแสดงว่าไอประโยคที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนขยายนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นส่วนขยายอย่างนี้ มันก็จะต้องมีชุดของคำกริยาตามมาอีก ซึ่งตรงนี้มันสุดด้วยคอมมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ประโยคที่เป็นส่วนขยายแน่นอนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ข้อ A ก็ต้องตัดไปนะครับ ข้อ B ล่ะ ข้อ B ขึ้นต้นด้วย is แสดงว่ามันเป็นประโยคคำถามนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ประโยคคำถาม ไม่มีคอมมาไม่มีเครื่องหมายคำถามนะฮะ ตรงนี้มันควรจะมีเครื่องหมายคำถาม เพราะฉะนั้นเราตัดไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ข้อ C อ่ะนะฮะ ขึ้นต้นด้วย prolific ซึ่งเป็น adjective นะครับ ปกติแล้ว adjective มันควรจะเอาวางไว้หลัง article นะครับ ควรจะวางไว้หลัง an นะครับ แล้วก็ตามด้วย artist ตัวนี้เนี่ย การเรียงลำดับ order มันก็ผิดอยู่แล้วนะครับ มันก็ตัดไปได้เลยนะ มันควรจะเป็นข้อ D นะครับ prolific artist นะครับ ก็คือนักศิลปินนะฮะที่มีชื่อเสียงที่มีความสามารถเนี่ยนะฮะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เอ๊ะแต่ถ้าว่าทำไมมันมีคำนามหลายชุดจังเลยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ถ้าเผื่อว่าคำนามชุดแรกนะครับ มาวางไว้ข้างหน้าตรงนี้ ไอ้ส่วนตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ขยายนะครับ ส่วนที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าของมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำให้ง่ายก็คือเราใส่ตัวคอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คอมมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รูปประโยคชัดเจนขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า appositive นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ มาดูข้อ 8 กันนะฮะ The Chisos Mountains in Big Bend National Park in Texas นะครับ เอ๊ะ ประธานของประโยคคือตัวไหนอะครับ ระหว่าง Chisos Mountain หรือว่า Big Bend National Park หรือว่า Texas นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราเห็นนะครับ เหมือนกับมันจะมีคำนามหลาย ๆ ชุดนะครับ ให้เรายึดตัวหน้าสุดเป็นประธานนะครับ ที่แท้จริงของประโยคนะครับ ถ้าเผื่อว่ามันเชื่อมกันโดย preposition นะครับ จะเป็น in at on อะไรก็ตามนะครับ ให้ยึดตัวหน้าสุดนะครับ เป็นประธานหลักของประโยค โอเค นะครับ แล้วก็ตามด้วย were created นะครับ เป็นโครงสร้างแบบไหน were เป็น verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เป็น passive voice ใช่ไหม ประเด็นก็คือมันมีส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ by volcanic eruption นะครับ ก็คือตัวเขาบอกว่าภูเขาชิซอสเนี่ยมันเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับ volcanic ก็คือเป็นลาวาที่มันออกมาเนี่ยทำให้เกิดเป็นภูเขาไฟนะครับ แล้วมันยังมีส่วนที่ขยายอีกนะครับ เป็นสังเกตจากคำว่า that นะครับ that occur ตัวนี้เป็น verb เนาะเป็น verb ช่องที่ 2 มันก็จะต้องตามด้วยส่วนที่ขยายใช่ไหมครับ ส่วนที่ขยายตัวนี้น่าจะเป็นตัวไหนนะครับ จริงๆมันก็เป็นไปได้ก็คือเป็น noun หรือว่าเป็น phrase นะครับ เป็น phrase เพราะว่ามันตามหลังคำกริยาแล้วมันไม่สามารถที่จะเป็นกริยาได้อีกแน่นอนนะครับ แล้วตัวไหนที่ถูกต้องนะฮะ ตรงนี้นะฮะเราจะไม่ใช้ตัว A นะครับ เพราะว่าข้อ A เนี่ยมันจะมี verb อยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับ มันจะมี verb คำว่า roam ที่เติม ed อยู่ ตัดออกไปนะครับ แล้วข้อ B ล่ะ When dinosaur roam the area นะครับ รูปลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราสังเกตเนาะว่ามันขึ้นต้นด้วย wh เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า question word นะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็น question word เนี่ยมันจะต้องมีกริยาช่วยนะครับ รูปโครงสร้างของมันจะต้องมีคำกริยาช่วยมาวางไว้ข้างหลังนะฮะไอตัว question word เลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีเนี่ยนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น adverb clause นะฮะเป็น adverb clause พูดง่ายๆก็คือตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะครับ หรือว่าทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของประโยคนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นคำตอบได้นะครับ สามารถเอาไปวางไว้หลังคำว่า occur ได้ แล้วก็ให้ความหมายที่ถูกต้องด้วยนะครับนะฮะนั่นก็คือคำตอบของข้อที่ 8 นะฮะเป็นไงครับน้องๆ หวังว่าก็คงจะช่วยให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในโครงสร้างของประโยคมากขึ้นนะครับ ถ้าเผื่อว่าน้องๆมีคำถามอะไรก็สามารถนะฮะคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเฉลยกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ